สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่ง ในช่วงนี้นะครับผมได้ย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ถือว่าเป็นถิ่นที่เคยอยู่เมื่อสมัยเมื่อเป็นเด็กนะฮะก็พอแก่แล้วก็อยากจะกลับมาอยู่กับธรรมชาติ พอกลับมาครั้งนี้นะครับ ก็ได้มาเจอเพื่อน ที่เคยเรียนหนังสือมาด้วยกันที่เคยวิ่งเล่นมาด้วยกันตั้งแต่สมัย หนุ่มๆนะครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเอา พระกุกำแพงเพชรนะครับ เอาพระกุกำแพงเพชรมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ว่า มีเรื่องความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะได้นำมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการใช้วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใหม่ๆนะครับ ถ้าชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ พอผมกลับมาอยู่กำแพงเพชรนี่มันก็จะมาอยู่ ในถิ่นของพระกรุนะครับ พระกรุซุ้มกอที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่อง ของเมืองไทยนะครับ เบญจแปลว่าหนึ่งแปลแปลว่าห้าแปลว่าห้าพระพระที่มี ความนิยมสูงสุดห้า ห้าไปห้าห้าวัดห้าสำนักหรือห้ากรุนะครับ ก็คือหนึ่งพระสมเด็จ วัดระฆังโฆสิตารามนะฮะสองพระรอดมหาวันนะครับ สามพระนางพญาพิษณุโลกสี่พระซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนะครับห้าผงสุพรรณนะครับห้าอย่างนี้ถือว่าเป็นเบญจภาคีชุดใหญ่นะครับ แล้วก็พระซุ้มกอเนี่ยในกำแพงเพชรก็จะมีแบ่งอยู่ในหลายโซนนะครับโซนทุ่งเศรษฐีก็คือฝั่งนครชุมทั้งหมดเราเรียกว่าโซนทุ่งเศรษฐีกรุตรงบริเวณนี้จะได้รับความนิยมสูงและมีราคาแพง ฟากแม่น้ำปิงไปทางตัวจังหวัดกำแพงเพชรเขาเรียกว่ากรุทางฝั่งเมืองอความนิยมก็รองลงมาแล้วก็กรุ เลียบแม่น้ำปิงนะฮะมาทางลานดอกไม้มาทาง จังหวัดตากนะครับ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเวลาเขาจะตั้งเมืองเนี่ยเขาก็ตั้งตั้งเมืองอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อที่จะได้ มีน้ำบริโภคมีน้ำในการทำไร่ทำนาทำสวนนะก็เราเราได้เห็นเมืองเนี่ยมันตลอดแนวฝั่งแม่น้ำปิงเลยนะครับทีนี้มาเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้นะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกว่าเจอเพื่อนและเพื่อนผมเนี่ยเป็นนักรองพระแล้วก็เป็นนักขุดพระของอ่าในกุทั่วจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้เขาก็ขุดไว้เมื่อประมาณ เกือบเกือบห้าสิบปีก่อนนะฮะสมัยประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนั้นนะครับถ้าคิดตอนนี้ก็เกือบห้าสิบปีหรือประมาณห้าสิบปีแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวความเป็นไปเป็นมาของพระ ชุดนี้ที่ยังไม่ได้ทุบออกมาเลยนะเนี่ยที่ยังไม่ได้ทุบออกมานะครับแล้วก็ไม่อยากจะทุบแล้วไม่อยากจะแกะเพราะกลัวเสียธรรมชาตินะครับกลัวเสียธรรมชาติเนี่ยท่านดูความเก่าของไหโบราณต้องบอกว่าพระซุ้มกอนี่นะครับพระซุ้มกอเนี่ยจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย จังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองหน้าด่านนะเป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัยนะครับเวลาข้าศึกมานี่ต้องผ่านเมืองกำแพงเพชรอยู่นะฮะเขาเรียกว่าเมืองชากลางลาวนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเราจะเห็นโบราณสถานต่างๆมากมายนะในวัดในฝั่งกำแพงเพชรและในฝั่งนครชุมเนี่ยนะครับเยอะมากแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำปิงอีกเยอะนะครับ ยาวไปถึงจังหวัดตากนะครับ แต่นี้เพื่อนผมไปขุดมาไปขุดมาเมื่อสมัยห้าสิบปีนะครับแล้วก็เก็บไว้สองไหไอ้ไหนึงเปิดไปแล้วแต่ไหเนี่ยยังไม่ได้เปิดปรากฏว่าเพื่อนผมเขาให้น้องไป ให้น้องไปปรากฏว่าน้องก็กลัว กลัวว่าด้านในจะเป็นกระดูกเมียกลัวเมียไม่อยากให้เก็บเขาก็เลยไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านนะครับเวลากลับมาช่วงสงกรานต์เนี่ยช่วงหลังสงกรานต์มาเนี่ยครับเขาก็กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็เอาเอาไหเนี่ยมาคืนมาคืนเพื่อนผมนะครับทีนี้ ความเป็นไปเป็นมาของพระกรุนี้ไหนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์คนที่ไปขุดมาโดยตรงนะครับคนนี้ผมเคยสัมภาษณ์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ เขาได้มาจากกรุของตารวยนะครับที่ บ้านป่าแดงหรืออะไรเนี่ยนะครับที่บ้านป่าแดงนะฮะตรงนี้บริเวณนี้ก็มีกรุเก่าๆเยอะมีเนินเก่าๆเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะถาม อ่า ทางน้องของช่างเชนและก็ตัวช่างเชนเองนะครับครับสวัสดีครับช่างเชนครับอ่าวันนี้ขอขออนุญาตทำทำวิดีโอเลยนะครับ
สวัสดีครับ อ้าวได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวเผยเผยแพร่ภาพอ่าหล่อๆนะฮะ
<laughs>
อ่าของทั้งพี่ทั้งน้องไปทั่วประเทศเลยนะครับ ก็บรรยากาศนี้บรรยากาศในการสัมภาษณ์ก็คือหน้าบ้านเพราะฉะนั้นจะเสียงมีเสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงหมาเสียงรถเสียงอะไรเข้ามานี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้เป็นเรียวๆนะครับเรียวๆก็คือธรรมชาติล้วนๆแต่นี้ถามนิดนึงช่างเชนตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็หกสิบกว่าแล้ว
หกสิบกว่าแล้วนะประมาณหกสิบห้าแล้วมั้ง
อ่าประมาณหกสิบกว่า
ประมาณหกสิบห้านะฮะ
อ่า
ช่างเชนก็เป็นคนที่นี่เลยเนาะ
เป็นคนที่นี่เลย
ตอนนั้นย้ายกลับมา เราย้ายมาที่นี่ก็คือมาจับมาจับ
มาจับป่า
มาจับจอง
อ่าจับจองไร่นะ
บริเวณนี้จะเป็นป่าดงดิบทั้งหมด
ใช่ใช่ป่าดงดิบทั้งนั้น
ต้นไม้ใหญ่มาก
ต้นไม้ใหญ่
สี่คนห้าคนโอบอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัดเผาทิ้ง
อ่า
<laughs> ตัดเผาทิ้งหมดนะครับ
อ่า
แต่นี้ผมก็ได้มีโอกาสย้ายไปจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เด็กนะไปโตที่จังหวัดนครสวรรค์แต่เพื่อนผมเนี่ยช่างเชนนี่ยังอยู่ที่นี่นะครับยังอยู่ที่นี่พอโตเป็นหนุ่มแล้วช่างเชนก็ไป ชอบไปขุดพระ
ใช่ชอบแสวงหาของเก่าอ่า
ตามกรุต่างๆ นะครับ อ่าตอนนี้ก็ถามว่าช่างเชนว่าเนี่ยเนี่ยนะอ่าไหเนี่ยความเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับเนี่ยไหเนี่ย
ก็
อ่า
<coughs> เริ่ม ก็ มันมีคนที่เขาชอบขุดเหมือนกัน
อ่าประมาณปีไหนพอบอกได้ไหม
โอ้โหก็ประมาณห้าสิบกับห้าสิบปีได้แล้วตอนนี้
ประมาณห้าสิบก็ถ้าห้าสิบปีนี่ก็น่าจะประมาณปีพศสองพันร้อยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ประมาณนี้เนี่ย
อ่า
ก็
อันอันนี้ไปขุดมาจากไหนฮะ
อันนี้เขาเรียกว่า กุลานดอกไม้กุตะลุยอ่ะ
ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ลานดอกไม้แล้วล่ะมันเลยมาถึงตรงนี้แล้ว
อ่าอ่า
ตรงตรงนี้มันเลยลานดอกไม้มาแล้ว
เลยมาแล้ว
มามันเลยมาเลยมาไกลด้วย นะฮะ
ถ้ามันเป็นมันเขาว่ามันล้นจากกุทางกำแพงแล้วเขาก็เอามาเอามามาไว้ทางนี้
มาฝั่งนี้ อายุประมาณเท่าไหร่ช่างเชน ตามตามประวัติของกรมศิลป์
อันนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าปี
ประมาณห้าร้อยกว่าปีเพราะว่าเจดีย์นั้นมันเก่ามาก
เก่ามาก
ปัจจุบันนี้เจดีย์นี้กลายเป็น
ไม่มีแล้ว
กลายเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาไปหมดแล้ว
ใช่ใช่มีแต่ก้อนอิฐก้อนนั้นก้อนก้อนเจดีย์มีอยู่
ตอนนั้นช่างเชนรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นกู่พระ
ก็พวกที่เขาไปเดินสำรวจกันน่ะเขาเห็นอิฐ
อิฐเก่า
อิฐเก่ามันเรียงเป็นวงเลย
แต่แต่ตรงนี้เขาทำไร่กันอยู่
ทำไรอยู่
แต่ว่าอิฐเก่าตรงฐานอิฐเนี่ยคือมันเป็นวง
อ่าเป็นวง
คล้ายๆกับวงเจดีย์
ใช่ใช่คราวนี้ก็เลยก็ต้องไปหาคนมาบวงสรวง
อ่า ไปหาคนมาบวงสรวงอ่า
ว่ามีของไหม
อ่า
คราวนี้ก็ เขาก็มาบวงสรวงเขาว่ามี
อ่า
มีก็เลย เจ้าของที่เขาขอว่า
อ่า
ถ้าขุดได้ต้องแบ่ง
ถ้าขุดได้ต้องแบ่งกัน
ต้องแบ่ง
เราเราคือเราได้เช่าที่เขาไหมเช่าที่ขุดไหม
ไม่เจ้าของที่เขาแบ่งด้วย
อ๋อแบ่งด้วยก็ก็ก็เลยไม่ต้องเสียค่าเช่า
แบ่งด้วย ไม่ต้องเสียค่าเช่าคือขุดได้เท่าไหร่ต้องแบ่งหารกันหมด
ต้องแบ่งหารกัน
หารกันเลย
อ่า
คราวนี้ก็ <coughs> ได้พระ ร้อยกว่า
ขุด ไม่ไม่เราที่เราเราขุดนะเราเราต้องถางป่าบริเวณนั้นก่อน
ใช่
ถางป่า
ถางให้รอบแล้วก็ เรียงหน้าขุด
มีมีคนไปขุดเยอะไหมพร้อมกับช่างเชนเนี่ย
ตอนนี้พี่ขุดตอนตอนที่พี่ขุดตอนนี้มีห้าคนเนี่ย
มีห้าคน ห้าคนก็คือแบ่งกันตามฐานนี่เลย
ใช่เข้าเข้าก็ขุดล้อมเข้าหากันเงี้ย
เอ่อขุดล้อมมาหากันเลย
ใช่
มันฐานใหญ่พอสมควรนะ
ฐานใหญ่
ฐานใหญ่มาก
ประมาณ ห้าหกวาแหละ
ประมาณห้าหกวาถ้าคิดว่าเป็นเจดีย์ใหญ่เลยนะ
ใช่ใหญ่
เป็นเจดีย์ใหญ่แต่ว่าเจดีย์เนี่ยพังหมดแล้วยังเหลือแต่ฐาน
เออ ใช่ฐาน
เอ่อช่างเชนขุดลงไปเนี่ย ขุดลึกไหม
ประมาณสองเมตรห้าสิบ
เป็นวันเลย
ก็ขุดกันก็ประมาณสิบห้าวัน
โอ้สิบห้าวันนี้ขุดต่อเนื่องเลย
ขุดต่อเนื่อง
แต่ก็ คนอื่นเจอไหม
เขาก็เจอกัน
เจอกันเขาเจอเป็นองค์หรือเจอเป็นไห
เจอ เจอเป็นพระเออเชียงแสนรูปหล่อ
อ๋อเป็นพระบูชาเชียงแสน
เป็นเป็นแสน
กี่กี่องค์อย่างนั้นเขาไปไปกี่องค์
รู้สึกว่าจะได้ไปแค่สององค์อ่ะ
อ๋อสององค์แล้วก็พระองค์เล็กๆล่ะ
องค์เล็กๆก็มี เป็นพระบูชา
เป็นพระบูชา
องค์เล็กๆอ่า
องค์เล็กๆแต่พระเนื้อดินนี่มีเยอะไหม
พระในดินก็มีเยอะ
ได้ประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
ที่เฉพาะพวกพระซุ้มกอพวกเนี้ย
อ่า
ร้อยกว่า
ประมาณร้อยกว่าแล้วก็ต้องแบ่งให้กับเจ้าของที่ด้วย
ใช่มาแบ่ง
อ่าแบ่งเจ้าของที่อ่าแล้วช่างเชนไปเจอไหนี่ได้ยังไง ขุดไปอ่ะ
ไหเนี่ยมันก็อยู่ในในกลางเลยกลางเจดีย์เนี่ย
อ๋ออยู่กลางเจดีย์เลย
อยู่กลางเจดีย์เลย
เอ่อคนอื่นได้ไหมไห
ก็ได้แบ่งกันคนละลูก
อ๋อห้าคนนี้ก็คือห้าลูก
หึ มันได้อยู่สองอัน
อ๋อเราได้สองอัน
เออเขาได้อันนึงเราได้อันนึง
อ๋อ
คราวนี้เขาเอาไป
อ่าเข้าไป
เราก็อยากได้กลับคืนเราก็ไปเช่าเขามา
ไป ไปไปเช่ามาก็เลยมาอยู่ที่ช่างเชนนี่สองสองใบ
เออ สองใบเลย
อ่าใบแรกก็คือเราได้แกะแล้ว
<laughs> เจาะแล้ว
แล้วมีมีภาพประมาณกี่องค์เกาะ
ประมาณ สามสิบองค์ได้
อยู่ในนี้นะ
ใช่
ประมาณสามสิบองค์นะครับประมาณสามสิบองค์แล้วมีผ้าอะไรมั่งอยู่ในนี้ที่
อยู่จะเป็นพวกไอ้ ทุ่งเศรษฐี
อ่าทุ่งเศรษฐี
ไอ้นางพญา
นางพญา
ซุ้มกอ
ซุ้มกอ
เนี่ยนี่
มีสามแบบนี้
นี่เนี่ย
มีสามแบบแต่ว่าที่ฝาไหอันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นพระรูปนางพญา
นาง รูปนางพญา
แต่องค์นี้รูปซุ้มกอ
เป็นรูปซุ้มกอ แต่ในนี้อาจจะเป็นซุ้มกอเยอะ
อ่าเป็นซุ้มกอเยอะ
ใช่
คือต้องพูดอย่างนี้นะครับพี่น้องเอ่อกู่กำแพงเพชรเนี่ยเขาจะบรรจุไว้ในไหนะครับไม่ไม่ไม่ว่าไหใหญ่ไหเล็กถ้าเป็นไหเล็กเขาจะมีพระอยู่หน้าเนี่ยมีพระอยู่หน้าเนี่ยทุกทุกไหเลยนะ
ทุกเออถูกถูกถูก ทุกไหลูกไห
มีทุกไหเลย
มีทุกไห
นะฮะไม่ว่าจะเป็นกู่ทุ่งเศรษฐีหรือว่ากู่ในเมืองหรือว่ากู่นอกเมืองนะครับ
เออ ใช่ใช่
ก็จะมีอย่างเงี้ยทุกไหแต่ไหอันนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่คาดว่า
มีทุกไห
จะมี จะมีพระหรือมีอะไรก็ไม่รู้ก็เลยไม่อยากจะแกะแต่ตอนนี้
อืม
ไหใบนี้หลังจากได้มาแล้วอยู่กับช่างเชนนานไหม
แต่เนี่ยประมาณสัก สามสิบปีได้มั้ง
อ๋ออยู่กับช่างเชนประมาณสามสิบปีก็ไม่แกะเลย
ไม่แกะ
ไอ้ไอ้ไหใบที่แกะก็มามาแกะตอนไหน
ก็แกะเมื่อเมื่อสักเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
อ๋อได้มาสองใบนี่เกือบห้าสิบปีเพิ่งมาแกะปีที่แล้วนี่หนึ่งไห
ใช่ เมื่อปีที่แล้วแต่เนี่ยเพิ่งไอ้ก่อนไปอยู่กับเขาไปขอเช่าเขามา
เอาไปขอเช่าคือไปอยู่กับคนอื่นนานแล้ว
อยู่นานแล้ว
เราไปขอเช่ากลับมา
มาขอเข้าเช่ากลับมา
อ่าเช่ากลับมาแต่นี้ พออยู่กับช่างเชนนี่ ช่างเชนให้ใครต่อ
ให้น้องชายไป
อ่าแล้วแล้วน้องชายว่าไง
ก็เราก็อยากจะให้ไปให้ไปอยู่ของเก่าอะไรไปอยู่ก็
อ่าไปไปบูชา
ไปบูชาก็เลยให้น้อง
แล้วพอ แล้วแล้วทำไมถึงได้มา
น้อง ก็น้องชายมันว่าเมียกลัว
เมียกลัว
เมียกลัว
อ่าแต่ที่ <laughs> แต่มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนนะครับพี่น้องแต่นี้เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์น้องชายเขาอ่าอ่าคนนี้นะครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสนธยาครับ
ชื่อสนธยาเนาะ สนธยานามสกุลอะไรนะ
เทพแก้วครับ
อ่าตอนนี้ไปอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ราชบุรีครับ
อยู่ราชบุรี
วัดโป่ง
แล้วมาเยี่ยมพี่ชาย
ครับมาเที่ยวหาแกตลอดไง
อ่า มาเที่ยวหาแล้วก็พี่ชายบอกถ้าไม่ ถ้าไม่กล้าแกะหรือไม่กล้าไว้ที่บ้านเขาให้เอาของขึ้นมา
ใช่
เอาของนี้ขึ้นมา
ครับ
สาเหตุที่เอาไปแล้วไม่กล้าเอาขึ้นบ้านเพราะอะไร
เพราะว่าแฟนกลัวครับที่แรก
กลัวว่าอะไร
กลัวว่ามันจะมีกระดูกอยู่ข้างใน
อ๋อกลัวว่าจะมีกระดูกอยู่ด้านในนี้
มีผีมีอะไรอย่างนั้นไง
แฟนไม่ให้เอาขึ้นบ้าน
ไม่ให้เอาขึ้นมาเอาไว้ในรถอย่างเดียว
อ๋อเอาไว้ในรถอย่างเดียว
<laughs> ในรถ
เขาเขาคิดว่าน่าจะมีกระดูกอยู่ในนี้
ใช่ใช่
ใช่คนกลัว
อ่าคนกลัวเอ่อคนกลัวนะครับคิดว่าน่าจะมีกระดูกอยู่ในนี้ตอนนี้แฟนก็ยังคิดว่าในเนี้ยน่าจะเป็นกระดูก
เขากลัว ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เราก็ก็คงจะดูหนังนางนาคเยอะ
ง่าเป็นหม้อดินอะไรกันนะ
ที่โดนที่โดนจับถ่วงหม้อ
อ่า
<laughs> นั่นแหละ
ว่าจะมีผีมีมีวิญญาณอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่กลัวมี
และจังหวะที่ผมป่วยพอดีก็เลยก็หาสาเหตุว่าต้องเป็นหม้อลูกนี้
อ๋อ อ๋อจังหวะที่เราป่วยด้วยจังหวะที่เราป่วยเราก็เลยคิดว่าที่ป่วยเนี่ยเพราะว่าครอบครองหม้อใบนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ก็เลย
ก็เลยเอามาคืน
ได้เอากลับมา แล้วเรามาเรามาเยี่ยมพี่ชายตอน วันไหนเนี่ยเมื่อวาน
เมื่อวานนะมาถึงเมื่อวานบ่ายสามโมง
อ๋อมาถึงเมื่อวานก็เลยเอาไหใบนี้มา
มาเลย
เพราะคาดว่าในนี้น่าจะมีกระดูก
ใช่ใช่มีผีมีอะไรเงี้ย
<laughs> คาดว่าจะมีกระดูกนะพอมาแล้วก็ช่างเชนก็เลยเอามามาหาผมมาให้ผมชมนะผมก็เลยเออเนี่ยมันสมบูรณ์เลยนะมัน
อ่า
ใช่สมบูรณ์สวยกริบ
สมบูรณ์เลยก็เลย ก็เลยอยากจะเอามา ทำเรื่องราวให้กับพี่น้องได้ชมแต่จะแกะก็ไม่กล้าจะแกะเหมือนกันเพราะที่ไม่กล้าจะแกะไม่ได้กลัวว่าจะไปเจอกระดูกนะฮะ
เสียของ
ที่ไม่กล้าแกะเนี่ยเพราะว่ากลัวเสียธรรมชาติกลัวเสียความเป็นของโบราณนะฮะแต่ในเนี้ยมีต้องมีอะไรอยู่ด้านในแน่นอน
ครับมี
มีร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แต่คาดว่าไม่ใช่กระดูก
กุ๊กกัก อืม
คาดว่าไม่ใช่กระดูกพี่น้องลองดูไหเนี่ยลองดูไหเนี่ยนะครับประมาณห้าหกร้อยปีนะเพราะว่าเจดีย์อันนี้เป็นเป็นเจดีย์เก่านะประมาณ ห้าหกร้อยปีนะครับห้าหกร้อยปีแล้วก็สร้างโดย พระฤาษีชุดเดียวกันกับที่
อืม
นครชุมหรือว่ากุทุ่งเศรษฐีนะครับ แต่ว่าพระแต่ละกรุเนี่ยมันจะรูปร่างไม่เหมือนกันนะ
จริงๆไม่เหมือนกัน
กูทุ่งเศรษฐีก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าหน้าตาจะคล้ายๆกันกุในเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่น่าจะเรียวกว่าใช่ไหม
ใช่
ทางด้านนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบนึง
อ่าอันนี้เป็นกุนอกเมืองอ่าเป็นกุเป็นกุนอกเมืองแต่โดยรวมแล้วสร้างโดยคนโบราณทั้งหมด
อ่า ใช่ใช่
นะครับสร้างโดยคนโบราณ แต่ช่างเชนขอเล่านิดนึงว่ากุข้างๆกันนี้ใช่ไหมที่ว่าอ่าช่างเชนไปเจอ ไปไปขุดเหมือนกัน ไปขุดแล้ว
อ๋อไปขุดแล้วมันลั่นที่ว่าที่บอก
ไปไปไปขุดแล้ว ไปเจอไหด้วยไหม
เจอไห
เจอไหแต่ว่าพอกำลังเจอนั้นเป็นยังไง
เออคนที่ไปขุดด้วยกันมันปปากมันบอกเฮ้ยเจอไหแล้วเจอไหแล้วคนนี้ก็
เรา เราไปกี่คนตอนนั้น
ก็ห้าคนชุดเก่าแหละ
ประมาณประมาณกี่โมงเย็น
ประมาณสักสามโมงเช้านี่แหละ
อ๋อสามโมงเช้า โอ้สามโมงเช้าเราขุดขุดไปลึกไม่เจอไหตรงกู่ข้างๆกันเนี่ย
ประมาณประมาณไม่ห้าสิบ
ประมาณเมตรห้าอ่าห้าสิบนะครับ ก็คือกุใกล้ๆกันนี้
ก็ใช้แม่น้ำเลย
อ๋อชายแม่น้ำปิงเนี่ยนะ
ใช้แม่น้ำเลยใช้แม่น้ำปิงเลย
เอ่อพอขุดขุดไปเจอไหแบบนี้ใช่ไหมไหใหญ่ไหม
ไหใหญ่กว่านี้เยอะ
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะ
ใหญ่กว่านี้เยอะ
พอขุดเจอแล้วคนที่ไปด้วยกันร้องว่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วว่างั้นนะ
เออตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเราก็โดดลงไปเลยไปปุ๊บไหมันลั่นเลย
เออโดดลงไป ใครให้มันลั่นเสียงมันอย่าง
มันดังอย่างก็เราบิดอะไรเนี่ยก
อ่าบิดบิดก้อนหินใหญ่ๆอ่ะ
วบเออบิดกวบเลย
เราแผ่นดินสะเทือนเปล่า
มันก็หมุนอยู่ตรงนั้นอะวบเลยอะ
เสียงดังปุ๊บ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 เลยแล้วก็หายเลย
เออ หายไปเลย
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเคยได้ฟังเรื่องราวจากคนที่เคยไปขุดของเก่าตามเจดีย์เก่าๆก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้แผ่นดินลั่นแบบนี้แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
หาหาหาไม่เจอนะครับ
หาไม่เจอ
แล้วตอนนี้ไหนี้เนี่ย ไหนี้ก็ต้องบอกว่า เมื่อคืนนี้เอามาไว้ที่เนี่ย ก็ รู้สึกว่าจะฝันเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
อ่ามันอาจจะเป็นการการฝันเนี่ยอาจจะเป็นการฝังจิตฝังจิตในตอนที่เราพบเห็นว่า เออ มันสวยนะมันคลาสสิกนะอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะนอนฝันนะครับ เออ
ก็ถ้าใครอยากจะดูอะไรก็ก็มามาดูที่นี่ได้เพราะจะเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นี่เหมือนกัน
แล้ว อ๋อ คือที่บ้านผมนี่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่นี้ของช่างเชนก็มีอีกใบหนึ่งที่ที่ที่ได้อ่า
เนี่ย
เจียเจียด้านหน้าออกไปแล้วที่เอาผ้าออกไปแล้วประมาณสาม สามสิบองค์ใช่ไหม
ใช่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 
ที่ว่าได้ ประมาณสามสิบองค์นะครับแต่อันนี้ ไม่ได้เจียออกเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
ไม่ได้เจียออกแล้วก็คาดว่าในนี้จะมีพระไม่รู้จะพระอะไรแต่ว่า
อืม แต่ที่แน่ๆซุ้มกอ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี
อ่าแต่แต่ว่าท่านนี้ที่มาจากจังหวัดกาญใช่ไหม จังหวัดกาญเลยนะ
ครับราชบุรี
อ่าจังหวัดราชบุรีอ่าเมียเมียบอกในนี้น่าจะมีกระดูก
ไม่กล้าเอาไว้บ้าน
ไม่กล้าเอาไว้บ้านก็เลยเอาไว้แต่ในรถอย่างเดียว แล้วประกอบกับตัวเองป่วยด้วย
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นของมงคลนะเป็นของเป็นพระเครื่องเก่านะครับเป็นของที่มีราคานะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ใช่ของใหม่นะครับของเก่ามากท่านดูเนี่ยศิลปะเก่าๆนะศิลปะในยุคต้องบอกว่าในยุคสุโขทัยเลยนะครับ
เออจริงๆสุโขทัย
ในยุคสุโขทัยเลยเราเห็นฝีมือของการทำไหของคนโบราณนี่นะครับ เนี่ยลายโบราณเนี่ยแสดงว่า อารยธรรมของคนโบราณเนี่ยเขาเจริญรุ่งเรืองนะครับดูดูลายดูอะไรพวกนี้เขาปราณีตมากนะครับลายสวยมาก เนี่ยลายสวยลายเก่าคราบใครเก่าๆ อันนี้มันตอนตอนที่เราไปขุดแช่น้ำอยู่หรือเปล่า
ไม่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 มันก็มีเปียกๆอะแต่มันไม่เออ
มันมันเปียกแต่ว่ามันแห้งแล้ว
มันมันแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะแห้งแก๊กอะแต่มันก็เปียก
แต่มันเปียก
มันเปียก
มันเปียกก็สังเกตว่าไหว่าไหก่อนเนี่ยพระพระอยู่ด้านในเนี่ยมันมีคราบ
อ่าอ่า
มันมีคราบความความชื้นนะ อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ได้มาองค์หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ากุอะไร
นี่เขาเรียกกุตะรวย
กุตะรวยเพราะเจ้าของที่
ชื่อรวย
ชื่อตะรวย
<laughs>
แสดงว่าตายไปนานแล้ว
ตายนานแล้ว
เพราะมันผ่านมาห้าสิบปีแล้วนะครับ อันนี้กรมศิลป์ไม่ต้องมาตามนะมันเลยมาห้าสิบปีแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องมาตามมันเลยห้าสิบปีแล้วนะมันไม่มีเจดีย์แล้วนะ
เลยห้าสิบ ไม่มีแล้วเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นเป็นไร่ไม่ไม่
มันเป็นไร่ของชาวบ้านไปหมดแล้ว แต่ไปสาสามารถไปดูได้ยังมีอิฐเก่าๆกระเด็นกระจายอยู่แถวนั้นก็ยังมีร่องรอยของการขุดลึก
ใช่ใช่ บอกการขุดมีอยู่
มีน้ำตรงนั้นเป็นสระน้ำเลย
อ่า
นะเป็นสระน้ำเลยนะครับ อตอนนี้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเป็นมาของไหนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างช่างเชนนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็
อ่าไม่เป็นไร
ไปขุดอันนี้มาทำให้เราได้ได้ได้เห็นไหอันนี้แล้วก็ที่ไปที่มาก็คือไปอยู่กับคนอื่นสองครั้งแล้วก็ยังกลับมาหาช่างเชนอยู่
ใช่
นะครับ <laughs> ยังไปสองครั้งสองครั้งยังกลับมาแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ได้แกะ
ไม่ได้เกะ
ได้มาสองไหก็เพิ่งแกะไปเมื่อปีกายนี้ไหเดียว
ไปเดียว
ยังได้ข่าวว่ายังเหลือที่ที่เราไปขุดที่บ่อสามแสนในตัวเมืองด้วย อันนั้นก็เป็นไหขนาดนี้ไหมที่ว่าจะอยู่กับคนแก่
โอ้ ยาวยาวประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย
โอ้ยใหญ่เลยดิ อ่ะอันนั้นจากวัดอะไรนะ
มันเป็นไหอย่างงี้เป็นไหอย่างงี้
อ๋อเป็นไหยาวใหญ่แล้วด้านด้านบนฝานี่มีมีรูปพระไหม
อ่า มีดิ
อ๋อมีพระด้วย
มีลูกปลาเหมือนกัน
อ๋อมีรูปพระแต่ว่าไหใหญ่
ไหใหญ่
อันนั้นอยู่ตอนตอนนี้อยู่อยู่อยู่
อยู่ที่บ่อสามแสน
อยู่ที่บ่อสามแสนอยู่กับใคร
อยู่กับก็คนแก่แต่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่ก็เห็นเห็นก็
แต่แต่ว่าสนิทกัน
สนิทกัน
แต่คิดว่าถ้าเราไปถ้าเราไปเอานี้ก็คงจะได้
ได้เลยเพราะเพราะว่าเราสนิทกันมากเลย
เอาได้เลย สนิทกันมากแต่ว่าไม่รู้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้
เออนั่นเนี่ยจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าตอนนี้เท่านั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะสร้างบ้านเสร็จเราไป
<laughs>
<laughs> สร้างบ้านเสร็จไปเอานะฮะเอาเอามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
อ่าเนี่ย
เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยแล้วมาดูได้เลยอันนี้ประวัติความเป็นไปเป็นมาคนที่ขุดยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ยเนี่ยที่นั่งนั่งเนี่ยอยู่ช่างเชนเนี่ยนะครับขุดตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มตอนนี้
ใช่ใช่
หกสิบห้าแล้ว
ก็
ตอนนี้หกสิบห้าแล้วนะครับก็ถือว่า เอ่อเป็นเรื่องราวที่เป็นความเป็นไปเป็นมาของไหใบนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณช่างเชนที่ให้ข้อมูลและก็เก็บของที่มีค่านี้ไว้นะครับให้กับมนุษยชนคนรุ่นหลังได้ได้ดูขอบคุณมากนะครับช่างเชน
อ้าวขอบคุณครับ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 
อ่าขอบคุณมากนะครับน้องเอ่อประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพบผมต่อนะครับประมาณนี้ครับ
ถ้า
นั่นคือที่มา ของไหใบนี้นะครับที่ได้สัมภาษณ์ช่างเชนผู้ที่ไปขุดไหใบนี้มาเมื่อประมาณสามสิบเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนนู้นนะครับ นะครับ ก็ เรามาดูรายละเอียดนะฮะผิวภายนอกนะนี่นี่นี่ดูนะครับ ปัจจุบันนี้กรุนี้เป็นไร่ไปแล้วนะครับเป็นไร่เป็นนาไปแล้ว ซึ่งเขาปลูกมันเนี่ยผมไปครั้งนั้นเขาก็ปลูกมันปลูกอ้อยอยู่นะครับ เอ่อเราเห็นแต่ร่องรอยการขุด น้ำขังเต็มเลยตอนนี้เป็นสระเลยนะน้ำขังเต็มเลยแต่ว่าก้อนอิฐอิฐเก่าๆที่อยู่ตรงฐานบริเวณฐานพวกนี้ก็กระเด็นกระจายไปทั่วเลยนะครับบริเวณนั้นนะครับ เรียกว่ากุตารวยกุตารวยเป็นกุนอกเมืองนะครับ นี่ มาดูความเก่าของไหนะครับ นี่นะครับลายแบบนี้ คือพิพิธภัณฑ์กำแพงเพชรเดี๋ยวผมจะไปดูพิพิธภัณฑ์กำแพงเพชรด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์ที่เขาได้เป็นไหแต่ยังไม่ได้เจาะพระเหมือนกันนะยังไม่ได้เจาะพระออกนะครับที่พิพิธภัณฑ์ก็มีเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำ ที่พิพิธภัณฑ์มาด้วยนะครับไหก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดเป็นโอ่งเลยก็มีฮะแต่ด้านบนนี้ก็จะมักจะเป็นฝาอย่างนี้แล้วก็ติดองค์พระพระอะไรบ้างต่ออะไรบ้างเนี่ยก็จะมี กำแพงเพชรมักจะเป็นแบบนี้นะครับ ไหแบบนี้ เนี่ยดูนะครับ ความเก่าของของไหเนี่ยประมาณหกร้อยปีนะครับห้าหกร้อยปี ถึงเจ็ดร้อยปีประมาณนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นกุตารวยนะกุตารวยที่อยู่นอกเมืองนะครับอยู่นอกเมืองเลยมาทางป่าแดงเลยมาทาง จะเข้าโกสัมพีนครแล้วนะครับ นะครับกูตรงสมโกสัมพีนครตรงโรงพยาบาลนะครับตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกูนะแต่แต่เขาไม่ให้ขุดแล้วนะตรงนั้น ก็เป็นเนินเก่าๆเหมือนกันนะครับเพื่อนผมว่าจะไปขุดก็ไปขุดไม่ได้แล้วเพราะว่ากรมศิลป์เขา เขาห้ามแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวเมื่อสมัยห้าสิบกว่าปีก่อนนู้นนะครับ แต่ก็ยังสามารถรักษา ไหใบนี้ได้แต่ที่คาบขาวๆเนี่ย คือคนที่เขาเอาไปเนี่ยเขาไปขอหวยเอาฝุ่นเอาแป้งอะไรมา มาขอหวยนะฮะ มาขอหวยเนี่ยไอ้คราบขาวๆเนี่ยคือเขาแป้งมาโรยมาโรยขอหวยนะครับแล้วก็กลัวด้วยกลัวว่าด้านในจะเป็นกระดูกนะเมียเมียกลัวมากเมียไม่ให้เอาขึ้นบ้านเลยนะครับ เมียไม่ให้เอาขึ้นบ้านนะครับ อันนี้ก็คือ ความเป็นไปเป็นมาของ ไหใบนี้ซึ่งถ้าหากว่าเราเจาะออกมาเนี่ยพระด้านในน่าจะมีหลายอย่างนะครับ แต่ก็เสียดายเสียดายพวก เสียดายพวกเป็นธรรมชาติของเขาความเก่าของเขาเนี่ยนะครับถ้าเราเจาะเราก็กลัวเสียแต่ด้านในน่าจะมีพระซุ้มกอด้วยนะน่าจะมีพระซุ้มกอและพระอะไรอีกหลายอย่างนะด้านในเนี่ย ก็ เก็บไว้ให้พี่น้องได้ดูกันแล้วกันเนาะแต่ก็ไม่แน่นะ <laughs> แต่ไม่แน่นะครับ วันหน้าอาจจะเจาะก็ได้นะครับ และยังมีอีกหลายไหที่กำลังจะไปตามนะครับซึ่งขุดเมื่อสมัยห้าสิบปีก่อนแล้วทั้งนั้นนะครับ อย่างที่เล่าว่าที่บ่อสามแสนก็มีนะที่บ่อสามแสนก็คือในตัวเมืองตรงข้ามกับฝั่งทุ่งเศรษฐีอันนั้นก็มีอีกไหหนึ่งนะครับเป็นที่รู้จัก เป็นคนรู้จักกันกับช่างเชนนะครับ นี่ดูความเก่า เห็นไหมครับนี่เก่าขนาดไหนท่านดูด้วยเนี่ยนะครับ ผมว่าจะไปผมว่าจะไปที่พิพิธภัณฑ์กำแพงเพชรด้วยนะไปถ่าย ไปถ่ายทำพวกนี้มาให้ดูนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ อืมนี่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เรื่องราววันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอันนี้ผมจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ผมกำลังสร้างนะ ก็จะรวบรวมพระกุหรือว่าของโบราณในกุกำแพงเพชรเนี่ยเอามาเก็บไว้ที่นี่เยอะแล้วก็มีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมของ ครูบาอาจารย์อีกหลายท่านก็จะเก็บไว้ในที่นี้นะครับ ผมกำลังสร้างเดี๋ยวรอสร้างบ้านเสร็จก่อนตอนนี้กองเคเคขะไปหมดนะยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ซื้อตู้ซื้ออะไรมาใส่กองวางไว้ในห้องพระเต็มไปหมดนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะได้ไปเก็บไปในห้องพระต่อนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะพี่น้องอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อโดยตรงท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดเนื่องจากว่า ไอ ดี ไลน์เป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้ไม่ได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เป็นประจำประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ผมว่าผมจะไป ถ่ายทำ พวกไหพวกอะไรเนี่ยที่ยังไม่ได้แกะเนี่ยในในพิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดกำแพงเพชรเอามาให้ชมด้วยเดี๋ยวพบกับผมวิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।